โอ้บัดดี้ <laughs> สอจอไอ้สักเหรอไอ้ไอ้สอทอ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับปีนี้ปีใหม่วันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะที่ว่าขึ้นต้นปีใหม่ ขอเริ่มต้นชีวิตที่ดีๆนะครับ วันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ เริ่มต้นวันนี้ก็ขอให้มีโชคมีชัยครับทุกท่าน ที่เป็นแม่ค้าก็ขอค้าขายร่ำรวยเด้อครับสวัสดีครับ สิ่งที่ผ่านมานะครับเป็นสิ่งที่บดีบดักบต้องตัวแม้แต่ปีนี้ปีใหม่ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาใกล้มาไกล ไปนี่ก็ไปเจอบ้านผู้เลี้ยงวันหนุ่มลาไม่เลี้ยงไข่ ไปไปไปบ้าน ผู้เลี้ยง วันนี้ทุกปีนะครับไปกินน้ำทุกปีเลยนะต้ม อุดมสมบูรณ์ขอให้ท่านและครอบครัวท่าน คุณบางวันนี้ปีใหม่ครับ ดีครับครับปีใหม่ครับ ทำให้ทำแรงของร่ำรวยเนาะโอเค ขอบคุณครับ สิ่งที่บดีขอแฟนไปก็ขอสิ่งดีเข้ามานะครับในปีนี้เริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรก ขอช่วยใจทุกคนครับคุณไปเรียนมามา
สวัสดีครับคุณนัทครับ
กล่าวเข้าบ้าน ไป ไปสิไปมาไปใครล่ะ <laughs>
เหตุสร้างสิ่งใดให้ผ่านไปได้อย่ามีขาดของ ดังวรกายนำทองผุดพองเว้ายังให้คองคนยองคน สา แม่นไผคิดร้ายองค์ปู่สิใส่หอกใหญ่แทงนี้เสียนันตเสศาตรามณีลูกขอพึ่งบารมีผู้แสนสิริจันทราสิถือมันเฮ็ดแต่สิ่งดีถวายเป็นบารมี องค์ดำแสนสิริจันทรา เหตุสร้างสิ่งใดให้ผ่านไปได้อย่ามีขาดของ ดังวรกายนำทองผุดพองเว้ายังให้คองคนยองคนสา แม่นไผคิดร้ายองค์ปู่สิใส่หอกใหญ่แทงนี้สีอนันตเศษศาสตรามณีลูกขอพึ่งบารมีปู่แสนสิริจันทราสิถือมันเฮ็ดแต่สิ่งดีถวายเป็นบารมี องค์ดำแสนสิริจันทร์